เด็กหญิงขอทาน รอยแผลเป็น กับชื่อที่ไม่ควรถูกเรียก ชายที่เธอช่วย อาจไม่ใช่เหยื่อ อย่างที่คิด ประตูเหล็กกำลังแตก ความจริงกำลังเปิด และชีวิตเธอ จะไม่เหมือนเดิมอีกเลย ถ้าคืนนี้ เธอเลือกผิดเพียงก้าวเดียว เธออาจไม่เหลือ แม้แต่ชื่อของตัวเอง ในคืนฝนซัด ตรอกแคบเย็นชื้น กลิ่นโคลนคาวเหล็ก เด็กหญิงยืนกอดถุงผ้า มือสั่น ท้องร้อง เสียงครางแผ่ว จากโกดังร้าง ไฟกระพริบ เธอชะงัก หัวใจเต้นแรง ผิวหนังเย็นวาบ ร่างชายมัดเก้าอี้ ปากแตก เลือดแห้ง ดวงตาเบิก ขอความช่วย เสียงหาย เธอถอย เท้าเหยียบเศษแก้ว เจ็บจี๊ด แสงไฟฉายวูบ เสียงรองเท้าหนัก ใกล้เข้า ชายกระซิบ ชื่อดัง เศรษฐี เธอมองแผลเป็นบนหน้าเขา ยาวแดง เหมือนรอยไฟ ความกลัวทับซ้อน ความหิว ความสงสาร เธอเอื้อมมือ เชือกหยาบ บาดผิว เสียงหัวเราะดังนอกโกดัง ลมหายใจเธอขาด หัวใจแทบหยุด แผลเป็นนั้นขยับ ชายยิ้มแปลก ดวงตาเปลี่ยน เงาดำบังประตู โลหะกระทบพื้น เสียงคลิก เด็กหญิงหันช้า ความจริงพุ่งใส่ โลกทั้งใบเอียง และในเสี้ยววินาที ก่อนมือปริศนาจะคว้า ชื่อของเธอหลุดจากปากชาย เสียงชื่อเธอ ไม่ควรมีใครรู้ ลมหายใจติดคอ หูอื้อ เลือดสูบ มือหยาบคว้าแขน กลิ่นเหงื่อ กลิ่นสนิม ไฟดับวูบ ความมืดท่วม ตาพร่า เสียงชายหลายคน กระซิบถี่ หัวเราะต่ำ เศรษฐีดิ้น เก้าอี้ล้ม กระแทกดัง แผลบนหน้าเขา ฉีกยิ้ม เหมือนรู้ล่วง เด็กหญิงถูกลาก หลังถูพื้น เจ็บแสบ เศษเล็บข่วนคอนกรีต เสียงแหลม ขาดหาย ประตูเหล็กปิด ดังปัง อากาศหาย เธอคิดถึงแม่ คิดถึงข้าว คิดถึงแสง เชือกเสียดข้อมือ เลือดซึม อุ่นไหล เศรษฐีกระซิบใกล้ เสียงสั่น แต่มั่น เขาบอกทางหนี สั้น ขาด แผลเป็นบนหน้า ส่องเงาไฟ เหมือนแผนที่ เสียงปืนขึ้นลำ คลิกสั้น นิ่งงัน เด็กหญิงกลั้นหายใจ หัวใจเต้นผิด จังหวะพัง ชายคนหนึ่งล้ม เสียงทึบ เงาหาย โอกาสวาบ แค่ลมหาย เดียว เธอกัดเชือก ฟันชา รถเลือด มือเป็นอิสระ สั่นหนัก แทบไม่เชื่อ เศรษฐีมอง พยักช้า ดวงตาแข็ง ไฟฉุกเฉินติด แสงแดง โลกบิด เงาคนวิ่งว่อน เสียงตะโกน สับสน เด็กหญิงฉวยมีด ปลายทื่อ เย็น ก้าวแรกหนี ขาอ่อน แต่ไป ประตูหลังแง้ม ลมฝนพัด กลิ่นอิสระ เสียงฝีเท้าตาม ใกล้ชิด รัว แผลเป็นของเขา สะท้อนแสง อีกครั้ง เขาผลักเธอออก แรง ไม่หัน เด็กหญิงล้ม โคลนเปื้อน เย็นเฉียบ เธอเงยหน้า เห็นรถไฟใกล้ สั่นพื้น เสียงตะโกนชื่อ ซ้ำ ดัง มือเธอกำบางอย่าง แข็ง คม ความจริงอีกชั้น ค่อยเปิด ในใจ และก่อนเสียงสุดท้ายจะกลบทุกอย่าง เธอรู้ ว่าคืนนี้ จะไม่ยอมปล่อยเธอไป เสียงรถไฟคราง โลหะสั่น อากาศสั่นตาม ฝนสาดหน้า ตาแสบ มองพร่า มือเธอกำแน่น กุญแจเย็น เปื้อนเลือด เสียงปืนอีกนัด สะท้อนผนัง หูชา เศรษฐีตะโกนสั้น ให้วิ่ง ไม่หัน เธอพยุงตัว เข่าถลอก เจ็บร้าว เงาดำโผล่ ข้างราง ใกล้เกิน ไฟหัวรถ พุ่งมา แสงขาว ลมหอบแรง อกแน่น ใจสั่น กุญแจในมือ สลักแปลก มีรอย ตัวเลขครึ่ง ขาด เลอะ เธอจำได้ ประตูโกดัง อีกฝั่ง เสียงฝีเท้า แตกกระจาย ตามมา เด็กหญิงเลี้ยว หลบเงา เสี้ยววินา มือใครคว้า เสื้อขาด หนังถลก เธอสะบัด ล้มกลิ้ง หนีต่อ กลิ่นน้ำมัน กลิ่นฝน ผสม เศรษฐีปรากฏ เลือดที่ขมับ ไหลช้า แผลเป็นเขา บวมแดง ชัดกว่าเดิม เขาชี้ไป ช่องแคบ มืด เธอคลาน หลังช้ำ หายใจขาด เสียงหัวเราะต่ำ ใกล้หลัง เย็นสัน ประตูเหล็กเล็ก สนิมกิน เอียด กุญแจเสียบ มือสั่น เกือบหล่น คลิกแรก ไม่เข้า หัวใจร่วง คลิกสอง ฝืด ขูด เสียงตะโกน ชื่อเธอ อีกครั้ง ประตูขยับ แง้ม พอคน ลมอับพุ่ง กลิ่นเอกสาร เก่า ไฟฉายส่อง เงายาว ทับกัน เศรษฐีกระซิบ เร็ว สั้น เธอผลักเข้า ประตูปิด ดัง กลอนสั่น จะหลุด ทุกลม เงาดำทุบ โลหะคราง สถาน ในความมืด ลิ้นชักเปิด เสียงแหลม แฟ้มหนา ตกพื้น กระจาย รูปถ่ายเก่า ชายหน้าเดียว ก่อนแผล เด็กหญิงชะงัก ภาพนั้น สั่นมือ เสียงกลอนอีกครั้ง ดังขึ้น ใกล้แตก แผลเป็นของเขา ตรงกับภาพ พอดี ความจริงกระดอก หายใจติด ตาพร่า ไฟฉายลอดรอย แสงคม ตัดมืด เศรษฐีมองเธอ นิ่ง ไม่พูด และข้างหลัง เสียงกลอนหักกำลังจะเกิด เสียงโลหะร้าว แตกช้า เสียดหู ฝุ่นสนิมปลิว คอแห้ง แสบ เด็กหญิงถอย ชนชั้นวาง เอกสารถล่ม กระดาษเก่า ปลิวว่อน เหมือนหิมะดำ ไฟฉายสาด ตัดหน้า ขาวโพลน เงาคนลอด ช่องแตก มือยื่น นิ้วสักลาย หมึกซีด สั่น เศรษฐีก้าวบัง ไหล่กว้าง เลือดหยด แผลบนหน้า ตึง แดงคล้ำ เขาคว้าท่อ หนัก เย็น เสียงฟาด ทื่อ สั้น ชายร้อง ขาด ล้ม แต่ไม่จบ อีกเงา ซ้อน เสียงขึ้นลำ ใกล้หู คลิก เด็กหญิงก้ม แรงลม เฉียดผม กระจกแตก เศษปลิว เฉือนแก้ม เลือดอุ่น ไหลช้า เค็ม เธอคลาน ใต้โต๊ะ มืด กลิ่นหนู กลิ่นชื้น แน่น หัวใจ เต้นถี่ ผิดจังหวะ มือควาน เจอกล่อง หนัก เปิดผงะ โลหะใน เย็นจัด กุญแจมือ หลายคู่ เงา เศรษฐีตะโกน สั้น ขาด เสียงเท้า กระหน่ำ รอบห้อง ไฟฉายหมุน แสงตัด วุ่น เด็กหญิงสอด กุญแจมือ กับข้อมือเขา คลิก แน่น ปลอด เขาพยัก ตาแข็ง สั่งใจ ผนังสั่น แรงทุบ ถี่ รอยแตกวิ่ง เหมือนเส้นแผล ยาว ฝุ่นหล่น เข้าปาก ขม เธอมองแฟ้ม ชื่อดัง ซ้ำ ชื่อเขา หลายหน้า หลายปี รูปเด็ก ในแฟ้ม หน้าเธอ ลมหายใจหาย โลกหมุน ช้า เสียงหัวเราะ ดังใกล้ ผิดปกติ ประตูพัง ครึ่งหนึ่ง เปิด แสงขาวทะลุ เงาดำยืน เต็ม เศรษฐีกระซิบ ต้องเลือก เดี๋ยวนี้ เด็กหญิงกำโลหะ มือสั่น แน่น สายตาเธอ สลับ แฟ้ม ความจริงกรีด ในอก ลึก เสียงก้าวเข้ามา อีก และก่อนเงานั้นจะเอื้อม เธอขยับ ตัดสินใจ เสียงโลหะร้าว ดังลึก คม กลอนหลุด ประตูสะดุ้ง อ้า เงาดำทะลัก ลมหายใจร้อน ประชิด เด็กหญิงถอย ส้นชนลิ้นชัก ล้ม แฟ้มแตก กระดาษปลิว ขาว รูปอีกใบ หล่นคว่ำ เปื้อน เศรษฐีชะงัก ตาแข็ง ซีด ชื่อบริษัท ตราประทับ ลาง แผลบนหน้าเขา สั่น เกร็ง มือเขาคว้าแฟ้ม ฉีก เร็ว เสียงปืนใกล้ หูแตก สั้น เด็กหญิงคลาน ใต้โต๊ะ ฝุ่น เงาไฟฉายกวาด หัวใจหยุด เสี้ยว รองเท้าบูทใกล้ พื้นสั่น หนัก เศรษฐีกดเธอ แนบพื้น เงียบ กลิ่นโลหะ กลิ่นเลือด คละ ลมหายใจเธอ ขาดช่วง สั่น กระดาษหนึ่งแผ่น ติดมือ เปียก ตัวอักษรครึ่ง ขาด เลือน ชื่อเดียว ซ้ำ ซ้อน เสียงตะโกน สั่งยิง แข็ง แสงวาบ ผนังแตก เศษ ฝุ่นท่วม ตาแสบ มืด เศรษฐีฉุด ช่องหลังตู้ แคบ บานลับเปิด เอียด เบา เด็กหญิงลอด ผิวถลอก ร้อน ทางเดินแคบ ท่อหยด น้ำ เสียงตาม กระชั้น รัว แผลเป็นเขา ใกล้หน้า ชัด เขากระซิบ อย่ามอง ภาพ แต่เธอเห็น รอยใหม่ ทับ ความจริงซ้อน ซ่อน ลึก ปลายทาง บันไดชัน ลื่น เธอก้าวพลาด เข่ากระแทก ชา มือเขาจับ แน่น เกิน แสงแดงฉุก กระพริบ เตือน เสียงเหล็ก ปิดทาง ข้างหลัง ข้างหน้า ประตูหนา ไร้ป้าย กุญแจในมือ สั่น หนัก รอยสลัก ตรง พอดี คลิกเบา กลไกขยับ ตึง เสียงกระแทกหลัง ดังขึ้น ใกล้ ประตูเริ่มเปิด ลมเย็น พุ่ง เธอรู้ ถ้าเข้า จะเปลี่ยน และในจังหวะนั้น ก่อนก้าว โลกเงียบ เสียงเขาเรียก ไม่ใช่ชื่อ ใหม่ ทำให้เธอ หยุด ค้าง เสียงกลอนหัก ดังสั้น เงาดำชะงัก ไฟฉุกเฉินดับ ความมืดนิ่ง เงียบงัน เสียงไซเรนไกล ใกล้ขึ้น ซ้อนฝน เงาดำถอย คำสบถขาด หายไป ประตูนิ่ง ลมหายใจกลับ ช้า เศรษฐีนั่งพิง เลือดหยุด ตาอ่อน เขามองเธอ ยกมือไหว้ ต่ำ แผลเป็นบนหน้า ไม่ดุ อีกแล้ว เช้าแตกฟ้า แสงซีด ลอด ตำรวจเปิดประตู เสียงโลหะ คลาย เด็กหญิงออกมา เสื้อขาด แต่ยืน ข่าวดัง ชื่อเธอ สั้น ชีวิตเปลี่ยน ข้าวอุ่น บ้านใหม่ กระจกหน้าต่าง เธอเห็นเงา ของตน รอยถลอกบนแก้ม เล็ก คงอยู่ เธอแต่เบา จำคืนฝน นั้น ไม่ใช่แผล แต่เครื่องเตือน ใจ ว่าในความมืด เธอเลือกช่วย และรอด